สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อเมเจอร์ ชาแนล มื้อนี้เฮามารีวิวครับตู้เสียงกลางแหลม เสียงกลางแหลม อเมเจอร์ เป็นรุ่นตะแกรงดำ ลูกค้าสั่งตะแกรงดำนะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตะแกรงดำเสียงกลางสองใบ ครับตามใจลูกค้านะครับ ต้องการแบบใดจัดให้ครับ ลองเสียงแล้วก็โอเคครับ โอเคอยู่ ก็บ่ถือว่าบดบังหลายนะครับ เสียง เพราะว่าเฮาคือเฮาเอาผ้าหนาไปใส่ด้านหลังนะครับ ปิด ปิดด้านหลัง ก็ดูดีไปอีกแบบนึงครับ แล้วก็เป็นตู้เบสอีกสี่ใบ ตู้เบสสี่ใบนี่เป็นไอ้ตะแกรงดำคือกันนะครับ แล้วก็ตะแกรงขาวสองใบ อีกอีกสองใบเนี่ยส่งไอ้พระอาจารย์เพชรชบูรณ์นะครับ เสร็จเรียบร้อย ก็บ่ส่งมื้อนี้ก็สิเป็นมื้ออื่นนะครับ นี่ครับเป็นรุ่นตะแกรงดำพ่นสีดำให้นะครับ เพราะว่าเพิ่นมักสีดำทั้งตู้เสียงกลางทั้งตู้เบส ส่วนอีกสองใบตะแกรงขาวเนี่ยส่งพระอาจารย์เพชรบูรณ์นะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งครับ แล้วแต่ผู้มัก ตะแกรงขาวก็อีกแบบหนึ่ง ตะแกรงดำก็งามอีกแบบหนึ่งนะครับ ตามใจลูกค้าตามใจแฟนคลับนะครับ อยากได้แบบใดเราจัดให้ครับ ตู้เบสสี่ใบ ตะแกรงดำ แล้วก็ตู้เสียงกลางสองใบ ตะแกรงดำเพื่อนนะครับ มื้อนี้สร้างกันสิขออนุญาตตอนบ่ายนี่สิไปแห่นะครับบ่ายสาม บาทไกลๆโรงงานนี่แหละแห่ไปบวชทั้ง บวชอยู่ทั้งวัดบ้านสร้างนะครับ ขออนุญาตนะครับ วันนี้เอารถแห่มานำครับ เดี๋ยวสิไปรีวิวให้เบิ่ง นี่เป็นเสียงกลาง สีดำ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรถแห่นะครับ รถแห่เอาพอดีเอามาโรงงาน ชาร์จแบตได้นั่นไว้โอ้ขาวหมดเลย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เวลายางไปไหมมันกลางแดดหมด อันนี้เป็นเครื่องปั่นไฟนะครับ เครื่องปั่นไฟของสร้าง มันมาสิบห้าละ แรงดีนะครับ ใส่ power ทาบสามตัว ใส่ทาบสามตัวครับ เบสข้างหน้า หน้าหกหลังหกนะครับ แต่ว่าเอากล้องออกไปข้างนอกนี่มัน มันขาวหมดครับ นี่ครับ พอแดดมันแห้งครับ เอาแดดหมดแล้วพอได้อยู่ อ่า สีสันมันก็เลยบ่เป็นตะเบิ่งนะครับ ว่ามันขาว รถแห่ทักมิวสิกนี่ครับโอ้ขาวขาวขาวเนี่ยอีหลีว่าแดดแดดมันส่องครับ ขอโทษขออภัย นี่เป็นด้านหน้าเป็นเสียงกลางเก่าครับยี่สิบกว่าปีแล้ว ใส่อยู่เลย โอ้สีสันบ่ขอท้าเลย ขาวแห้งกว่ามันแดดแห้งครับ ผมมีกระจกครับ อันนี้สร้างไปแห้งครับใบเนี่ย ใส่ power ทาบสามตัวนะครับมันใส่เก้าพันสอง เก้าพันสองขับเบียดหน้า ใส่หกพันไอหกพันขับเบียดหลังแล้วก็เก้าพันสองอีกแท่นหนึ่งครับ กลางหน้าสอง กลางหลังหนึ่งนะครับ ว่ารีวิวไอ้พวกเรื่องเทืองหนองมันฉีลายพด <laughs> นะครับก็เพราะได้มวนอยู่ครับ นี่แถวบ้านเนี่ย นี่ก็เป็นเจบินนะครับเจบินใส่ดอกดอกแดงนะครับเป็นดอกแดงแล้ว ดอกแดงสามดอก ไอ้สองนะครับแล้วก็ดอก แปดร้อย สามสี่นะครับแปดร้อย เอาฝากแฟนคลับนะครับเด้อมาติดตามโอ้ข่าวกับปวดครับขอตัวขอแฟนมางามนะครับเนาะแบบนี้ บ่ บ่ได้อรรถรสในการชมคลิปนะครับเดี๋ยวไป เบิ่งไอ้ตู้ดำดีกว่าครับบัดนี้รีวิวอันรถเฮีย สร้างให้เบิ่ง มันอยู่นอกโพด มันขาว เอามาเบิ่งตู้ดำดีกว่าครับ หน้าดำ ข้างนอกมันแสงมันจ้าโพด นี่ขาวไปหมดเลยโทรศัพท์กล้อง นี่ครับตู้เบสหน้าดำสี่ใบแล้วก็อีกสองใบส่งพระอาจารย์เพชรบูรณ์ครับ หน้าขาว เดี๋ยวลอง ถ่ายไปรถแห่ซูมมาไกลๆมันก็มันเป็นในขาววะ โอ้ขาวคือเก่าครับมันแสงมันจ้าครับหมด ขาวไปหมดเลย นี่คือรถแห่สร้างครับ เอาครับฝากแฟนครับเข้ามาติดตามเข้ามาชมนะครับเดี๋ยวสร้างกันสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเพียงแค่นี้ครับเราพอกัน คลิปหน้าครับผม